รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดรสยาวค่ะพี่เป็นเดรสผ้าเทพเลยตัวเดิมเป็นเดรสผ้ายืดวูลเวฟนะคะพี่เนื้อผ้านะมีน้ำหนักเนื้อทิ้งตัวซักไม่ต้องรีดใส่ได้เป็นปีเนื้อไม่ย้วยตัวนี้นะคะเนื้อผ้าหนานุ่มยืดใส่สบายไม่มีซับในเนื้อผ้าไม่ต้องรีดด้วยผ้าดีมากๆด้านหลังพิมพ์ลายให้อย่างดีแบบนี้นะคะพี่ งานนะคะพี่เป็นคอปกแบบนี้นะคะพี่และซิปนะรูดได้จริงนะคะแล้วก็แต่งมุกแบบนี้งานน่ารักมากๆตัวนี้นะคะแขนยาวค่ะพี่แขนใหญ่ใส่สบายงานเป็นของสาวอวบนะแล้วก็มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างค่ะพี่ใช้งานได้จริงนะคะพี่กระเป๋าลึกนะตัวนี้นะคะพี่อกหน้าผ้าค่ะพี่สี่สิบแปดนะความยาวชุดสี่สิบเก้านิ้วนะตัวนี้ผ้านุ่มยืดใส่สบายค่ะพี่ผ้าดีมากๆให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นนะคะพี่ตัวนี้นะอกหน้าผ้าสี่สิบแปดนะคะพี่ความยาวสี่สิบเก้านิ้วแนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปถึงใส่สวยนะคะตัวนี้นะลูกค้าเอาไปแค่สองสองเก้าพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งนะคะพิมพ์ตามสีที่พูดนะขอคนเข้าใจนะคะพี่เราไลฟ์อยู่กับแสงสีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะพี่สีนี้นะคะแม่ค้าจะเรียกสีน้ำเงินนะพี่พื้นนะคะจะเป็นสีน้ำเงินนะคะพี่พื้นจะเป็นสีน้ำเงินและลายจะเป็นสีแบบออกแดงๆส้มๆแบบสีขาวแบบนี้นะคะพี่ตัวนี้ถ้าพี่รับสีนี้พิมพ์สีน้ำเงินนะคะให้แค่สองสองเก้าเท่านั้นค่ะพี่สีนี้นะคะพี่ จะเป็นสีดำนะคะพี่พื้นจะเป็นสีดำนะและดอกจะเป็นแบบชมพูขาวแบบนี้นะคะพี่ตัวนี้ถ้าพี่รับพิมพ์สีดำค่ะเอาไปแค่สองเก้าเก้าไอ้สองสองเก้านะคะพี่ตัวนี้ค่ะพี่จะเป็นสีเขียวนะคะพี่ตัวนี้พื้นจะเป็นสีเขียวส่วนดอกมันจะเป็นสีเหลืองสีขาวแบบนี้นะคะพี่ให้แค่สองสองเก้างานดีมากๆและสีสุดท้ายค่ะพี่ตัวนี้นะคะพี่ พื้นจะเป็นสีแดงนะคะพี่เป็นสีแดงเลือดหมูนะเป็นสีแดงเข้มนะแล้วลายนะคะพี่จะเป็นสีออกฟ้าๆแบบนี้นะคะฟ้าแบบเขียวมิ้นท์นะพี่เขียวอมฟ้านะคะและเป็นสีขาวแบบนี้ค่ะเอาไปแค่สองสองเก้าเท่านั้นค่ะพี่สีนี้เรียกสีแดงนะ ค่าส่งค่ะพี่ยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนค่ะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะคะพี่รุ่นนี้ชุดเดทยาวนะพี่เป็นผ้ายืดวูลเวฟผ้าเทพเลยผ้าใส่สบายเนื้อผ้าไม่ย้วยนะไม่มีซับในไม่ต้องรีดนะคะพี่เป็นผ้ายืดวูลเวฟผ้าเทพเลยผ้าใส่สบายเนื้อผ้าไม่ย้วยนะไม่มีซับในไม่ต้องรีดนะคะพี่ตัวนี้นะให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นค่ะพี่ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์สีแดงนะคะพี่เป็นสีแดงเลือดหมูนะ ถ้ารับสีนี้พิมพ์สีแดงเลือดหมูค่ะแล้วถ้ารับสีนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะพี่จะได้ตัวนี้นะเป็นสีเขียวค่ะ สีนี้นะคะพี่ถ้าพี่รับพี่พิมพ์สีดำนะคะตัวนี้จะเรียกสีดำพื้นเป็นสีดำนะคะพี่ และสีสุดท้ายค่ะพี่สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีน้ำเงินนะคะตัวนี้พื้นเป็นสีน้ำเงินนะให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นผ้าดีมากๆพี่ใส่ยาวๆได้เลยเป็นผ้าเทพตัวเดิมค่ะเอาไปแค่สองสองเก้าเท่านั้นนะคะดูเนื้อนะ ผ้าดีมากๆค่ะตัวนี้